ต้นมหาโชคค่ะ อยู่ในถุงนี้ ใช้แล้วใช้ซ้ำทำเพื่อโลกกพ9187จะพาไปใช้กบบินซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ ใบโหระพาค่ะ ก็จะเล็กประมาณนี้นะคะ ไม่ถึง2นิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วกลาง ใบโหระพาไม่สามารถปิดมิดนะคะตะกี้นี้ก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว <coughs> แล้วนี่ก็ใบชะพูค่ะ ใบชะพูก็ไซส์ขนาดนี้นะคะ อันนี้คือใบที่โตสุด ใบที่โตสุดก็คือ มิดสี่ใบนะคะมิด4นิ้ว แล้วก็บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ชุ่มน้ำอยู่แล้ว นะคะ ก็เหลือแต่ การที่พืชจะเอาปุ๋ย ไปใช้ นี่ต้นมะกรูดค่ะ ก็ ลูก ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ยังไม่เคยเท่านี้สักที ใบยอค่ะ อันนี้ใบอ่อน อันนี้ก็ใบ กินได้ค่ะแต่ว่าจะออกเหลืองๆนิดนึง ต้นนี้จะเห็นไม่ค่อยชัดแต่อีกต้นหนึ่งจะเห็นชัดมากค่ะ นี่เลยค่ะ มันจะด่างๆที่เห็นสีเหลืองตรงนี้นะคะ สีของใบจะไม่เสมอกัน เป็นเพราะธาตุอาหารในดินค่ะ แล้วก็เป็นเพราะ มดคันไฟด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็มีใบสีเหลือง ใบออกเหลืองใบยอดนะคะ มันก็จะออกเหลืองออกเขียวตรงปลายตรงโซนนี้จะเขียว โซนนี้จะเหลือง ค่ะ แล้วก็ผักปังค่ะ ผักปังเป็นยอดผักปังเล็กนะคะ แม่จะเก็บกินประจำ น้อยนาค่ะยังไม่เคยออกลูก เคยออกมั้งเคยออกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันไม่โต มันจะคาต้น ตอนนี้ก็ใบเหลืองๆนะคะ นี่ค่ะ เทียบสีกับใบขนุน ใบน้อยนากับใบขนุน ขนาดตรงโคน ก็สีเหมือนกับใบยอดเลยนะคะ สีเดียวกันกับใบยอดเลย ใบโคนค่ะ ขนุนก็ใส่ค่ะ เป็นขนุนต้นโปรด คือรสชาติเขาจะหวานแล้วก็กรอบ ลูกเล็กค่ะ ลูกจะเล็กๆแต่กรอบ แล้วก็จะไม่ค่อยมียางนะคะ เป็นขนุนที่ไม่มียาง ก็จะถูกใจคนกินมากค่ะ ไปฝากใครก็ประทับใจทุกคน นี่ค่ะ ลักษณะลูกของเขา ปีนี้มันออกมาหลายปีแล้ว ลูกจะไม่ค่อยสวยแล้ว ก็คือมันจะเป็นปุ่มๆยุบยือนะคะ ลูกจะไม่ค่อยเสนอไม่ค่อยเรียบ เหมือนกับปีแรกๆที่เขาออกลูกนะคะ ลูกหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ1กิโลหรือ2กิโลค่ะ อันนี้ก็น่าจะสักประมาณ1กิโลได้ อันนี้ก็น่าจะประมาณสักครึ่งกิโลค่ะ ยังไม่โต ครึ่งกิโล6ขีด7ขีดน่าจะได้อยู่ค่ะ แล้วก็ชะอมค่ะ มีอยู่3ต้น ใบก็จะเหลือง แล้วก็โดนแดดจะไม่เต็มที่ แต่ก่อนตอนยังไม่มีต้นขนุน แล้วก็โดนแดดเต็มที่ก็จะได้เก็บกินใบอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ใส่โรยแค่โคน ไม่ได้พรวนดินนะคะ ทุกต้นที่ใส่ไม่ได้พรวนดินนะคะ ต้นละมุดค่ะ เป็นละมุดยักษ์ที่ได้มาจากศาลายา ก็เคยออกลูกค่ะเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้กินค่ะ ไม่รู้ลูกโตหรือมันสุกหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่ค่อยได้อยู่นะคะ รู้สึกว่าจะเห็นสัก3ลูกนี่แหละ ดอกพุดค่ะ ดอกพุด ก็ใบก็จะไม่เขียวนะคะ ใบก็จะออกเหลือง ก็เห็นใจค่ะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยโดนแดด แต่เขาก็จะเป็นพืชที่มีความอดทนสูง เหมือนกับต้นย่านางนะคะ ย่านางก็ปีนี้ก็ยังไม่ทอดยอดเท่าไหร่ ใบเก่าก็เยอะนี่ค่ะ ยอดย่านางก็จะออกสีเหลืองสวยค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเพราะดินค่ะ เขางามได้กินบ่อย งอกงามได้เก็บกินอยู่ด้วยค่ะ ข้างบ้านก็จะมาเก็บกินอยู่ด้วยเหมือนกัน ของเราก็แม่ก็จะชอบแกงหน่อไม้ หรือไม่ก็ชอบแกงไอ้อะไรของขนุนนะ ที่ขนุนมันจะมีบัวใช่ไหม แล้วก็มีใยของมัน ก็แม่ก็จะเอาใยของมันอะที่เราไม่ได้แกะบัวเป็นบัวกินนะคะ ก็จะปาดเอาเปลือกออก แล้วก็จะมาแกงเหมือนแกงหน่อไม้เลยค่ะ มีใส่กระชายตำพริกตำหอมกระเทียมใส่ไปในนั้น แล้วก็ปรุงรสด้วยปลาร้านิดหน่อยกลมกล่อม น้ำตาลไม่ใส่นะคะ เพราะว่าขนุนมันจะหวานปลาแรมปลาแรมกลมกล่อมอยู่แล้วค่ะ และนี่ก็จะเป็นย่านางหลังบ้านค่ะ คือปลูกพร้อมกัน แต่ว่าเขาไม่มีเขาเรียกว่าไม่ได้ทำค้างให้เขาเนาะ พอไม่ได้ทำค้างเขาก็ไม่รู้จะเลื้อยไปไหน เขาก็เคยถูกฟันให้มันยุบลงมา แล้วก็ตายไปนะคะ อันนี้แม่เอาต้นอะไรมาปลูกเนี่ย ไม่เคยเห็น หนอนกินใบด้วย อันนี้ก็ผักชีฝรั่งค่ะเรียกว่าหอมเปเนาะ แล้วก็ ใบคมเลื่อย มีทั้งตรงที่ไม่มีดอกค่ะ ก็ รุ่นนี้ก็ยังสามารถขยายพันธุ์ได้อยู่ก็คือขุด แล้วก็เอาไปปลูก ที่อื่นนะคะ นี่ค่ะ ใบ กุ้ยช่าย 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 ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยกินเลยนะคะ ที่เอาไปปลูกที่เขาใหญ่ ผอมแห้งตายหมดแล้วค่ะ แต่อันนี้ ก็จะรดน้ำเรื่อยๆ ยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรค่ะ แต่วันนี้ก็ เอากบบินโรยไปแล้ว ตรงนี้ก็ขนาดประมาณสัก3 มิลน่าจะได้ค่ะ ขนาดสักประมาณสัก3 มิลลิเมตร แล้วก็พลู นะคะพลูเป็น พลูก้านเล็กๆค่ะ เป็นพลูพื้นเมือง ก้านเล็กๆ อันนี้เพิ่งได้ฝน ใบเลยใหญ่นิดนึงค่ะ ใบใหญ่กว่าฝ่ามือ อันนี้ใบเล็กกว่าฝ่ามือค่ะ แล้วก็ใบดั้งเดิม ที่เท่ากับใบตะกี้นี้ แต่ว่าเขียวเป็นใบที่แก่จัด ใบนี้ก็เป็นใบที่กำลังอ่อนกำลังกินค่ะ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยปูแดงเหมือนกัน ทั้งต้นขนุนด้วยนะคะ ต้นขนุนก็จะคือมันเป็นกิ่งตอน ก็เลยทำให้ขนุนเนี่ยเป็น ลักษณะต้นอย่างนี้ ก็คือมันจะตายบนยอดก็จะตาย ก็คือเหมือนกับว่าไม่มีรากแก้ว ดึงน้ำที่อยู่ใต้ดินลึกๆเนี่ยเอาขึ้นไปให้เขาใช้ที่นี่สระบุรีแก่งคอยอากาศก็จะเป็นอากาศร้อนแล้งซะมากกว่านะคะ แล้วต้นข้างกันก็จะเป็นต้นใหญ่สูงขนาดนี้ไม่มีกิ่งแขนงก็น่าจะเป็นต้นที่มีรากแก้ว น่าจะ เป็นต้น ที่เอาเม็ดมันปลูก หรือไม่ก็เขาตัดต่อระหว่างต้นที่ งอกขึ้นมา แล้วก็ขนาดลำต้นสักประมาณนิ้วก้อยหรือนิ้วโป้งแล้วก็จะมีการเปลี่ยนยอดพันธุ์ ไม่รู้ว่าขนุนต้นนี้ท่านทำมาเช่นไรนะคะ แต่ลักษณะต้นสูงค่ะ มีแรงพุ่งจากพื้นดินแล้วก็น่าจะมีรากแก้วค่ะ ก็ใส่ไปแล้วนะคะมะละกอค่ะ เข้าใจว่าเป็นมะละกอตัวผู้ แต่ก็ยังมีดอกออกมา มีลูกออกมา ทีแรกเห็นแต่ก้านดอกเหมือนอยู่ข้างบน ก็โอเคยังมีก้านดอกตัวเมียด้วยนะคะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่า มะละกอมีเป็นมะละกอตัวผู้ด้วยนะคะ แต่ลักษณะใบก็คือจะ ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ ก็ขออนุญาตเทียบสีจากใบขนุนนะคะ เพราะว่าขนุนเป็นพืชที่มียาง ก็ทนแล้ง ทนฝนได้ดีนะคะ แล้วสีก็เข้มกว่าทุกชนิด ที่อยู่ในบริเวณบ้านนะคะ อันนี้ก็กระชายค่ะ ที่ดินตรงนี้ไม่เคยมีสารเคมีนะคะ กระชายที่อยู่ตรงนี้ก็จะต้นโต โตนิดนึงค่ะ ปีนี้รู้สึกโตกว่าทุกปี เท่าเอวเลยค่ะ สูงเท่าเอวเลย เปาะยอดปลายเท่าเอวเลย สูงเท่าเอว เหนือเอวมาเลย สูงมาเท่าสะโพกเลย แล้วก็ ชะอมต้นนั้นโดนแดดตอนเช้า แล้วก็ตอนเที่ยง แล้วก็ไม่โดนแดดเย็น อันนี้คือใบกะเพราควายค่ะ ใบกะเพราควาย กะเพราควายก็คือใบอะไรอะ ใบยี่หร่าเหรอ ใช่ดิ ใบยี่หร่า ต้นมันอาจจะเก่านะคะ ประมาณเข้าปีที่3ละ ใบที่ยังใหญ่ๆอยู่ก็ยังหลงเหลือนะคะ แต่ว่ายอดนี่อาจจะโดน มดคันไฟค่ะ นี่อ้อยนะคะ ไม่รู้ว่าใช่พันธุ์สุพรรณ50หรือเปล่า นานเฉาเหวย นะคะ ที่กันเบาหวาน ขมๆ ก็ฮิตกันอยู่พักหนึ่งแม่ก็เอามาปลูก แต่ก็ ตัดลงค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้กิน ก็โอเคค่ะ แม่ได้ลดข้อกังขาที่อยู่ในใจว่าตัวเองมือร้อนปลูกของไม่ได้ ก็ทุกอย่างที่เห็นที่พูดมาเนี่ย แม่เป็นคนปลูกทั้งนั้นนะคะ ตะไคร้ด้วยค่ะ ตะไคร้แม่ก็เป็นคนปลูก ย้ายกอค่ะ มุมนู้นต้นอ้อย ตะไคร้ก็จะสูงค่ะ ปลายตะไคร้ อันนี้ เท่ากับขนาดของไหล่ นี้โดยตรงก็คือขนาดระดับไหล่ แล้วตัวปลายยอดก็สูงกว่าไหล่อีกนะคะ อีกประมาณ 30 เซนก็ท่วมหัวพอดี มะนาวค่ะ ตรงนี้ต้นเดียวนะคะ โคนอยู่ข้างล่างนู้น ใบ ต้นมะนาวค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ เพราะ แม่จะเน้นให้น้ำอยู่ตลอด ก็คือ เขาจะมีสายยาง ต่อมาเพื่อให้น้ำมะนาว เพื่อให้มะนาวรอดโดยเฉพาะ ตะกี้นี้ก็เพิ่งตัดยอดกิ่งของขนุนออก เพื่อทำให้ ทรงพุ่มด้านล่างโปร่ง แล้วก็ลมพัดผ่าน ให้แสงเข้ามา ที่ใต้ต้น แล้วก็ทำให้ ต้น ผักชี หอมเป ผักชีฝรั่งหอมเป เรียกว่าอะไรบ้างเนี่ย ทำให้ผักตัวนี้ค่ะ ทำให้ผักที่นี่ได้แดด แล้วก็จะได้โตค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นขนุน มันอยู่ใต้ต้นขนุน ต้องสางออกให้มันโล่งนะคะ ทีแรกนี่คลุมค่ะ คลุมลงมา เหมือนกับ ขนุนต้นนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือปล่อยให้ต้นพลู เลื้อยขึ้นไปบนต้นขนุนนะคะ คอนเซปต์เดียวกันกับต้นฝรั่ง ที่ปล่อยให้อัญชัน และ ฟักเขียว นะคะ มาใช้พื้นที่ตรงนี้ เป็นเพราะว่า ปลูกฝรั่งแล้วฝรั่งออกลูกตรงกลางไส้ก็จะเน่าตลอด แล้วเราก็ไม่ได้บำรุงรักษาไม่ได้หา ปุ๋ยหายามาใส่นะคะ แล้วอันนี้คือเรียกว่าดอกขจรไหม ดอกขจรค่ะ ดอกขจร ไม่ใช่ดอกขจร ใช่หรือไม่ใช่วะ ที่ว่ามัน เรียกว่าผักข้าวสารน่ะ พอออกแล้วลูกมันจะยาวๆขนาดเนี้ยค่ะ ลูกจะยาวขนาดนี้ แล้วก็ลูกเรียวๆ คล้ายๆกระเจี๊ยบเขียวอะค่ะ แต่กินดิบได้ จิ้มปลาร้าได้ ต้มกินได้ก็จะออกหวานค่ะ คล้ายๆกำยาน แต่กำยานจะออกมาเป็นคู่ แต่ลูกสั้นกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะรากของ โคนต้นของ ต้นอะไรเนี่ย อัญชัน โคนต้นของอัญชัน เง่าของอัญชันกับเง่าของ ต้นฝรั่งนะคะ ก็คือเอาฝรั่ง ที่มันได้ผลไม่ได้ เขาเรียกว่ามัน ผลไม้ที่ไม่ได้ผลเนาะ มันปลูกแล้วมันไม่ดีอ่ะ ก็เลยฟันยอดลง แล้วก็ทำให้เขายืนต้น ให้เขา หาอาหารกินเหมือนเดิม แต่ว่าเราใช้ประโยชน์จากทรงพุ่มของเขา ให้ไม้เลื้อยเนี่ย ขึ้นไปอาศัยอยู่ โดยที่เราไม่ต้องมาขุดหลุมฝังตอ แล้วก็ทำค้างให้มันค่ะ ไม่ต้องทำ ก็คือให้ใช้ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติไปเลย ต้นนี้มะนาว มะนาวต้นนี้มีลูก เยอะอยู่ค่ะ ตั้งแต่เอากิ่งมาแล้ว ก็เขาโตเรื่อยๆ เขาก็ออกลูกเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นมะนาวที่ ออกลูกเรื่อยๆ แต่เปลือกแข็ง ก็จำไม่ได้ว่ามะนาวต้นนี้ เม็ดเยอะหรือเปล่า เปลือกบางไหม เปลือกหอมไหม ก็ไม่รู้ว่าแม่ซื้อพันธุ์อะไรมานะคะ ลักษณะก็คือมีเดี่ยวอย่างมากสุดก็แค่ 3-4 ลูกนะคะ เป็นลูกเดี่ยว แต่เปลือกไม่นิ่มค่ะ เปลือกแข็ง เปลือกแข็งเปลือกแข็ง สาวสวยที่เดิมนะคะ ดอกเหลืออยู่แค่นี้ละเหลืออยู่4ดอก เหลืออยู่4ดอก ดอกจัดสวยค่ะ ดอกจัดสีจัดจ้านสวย โอ้ย มดคันไฟเหมือนเดิม นะคะ ตรงนี้ก็จะโรยปุ๋ยทั้งหมดค่ะ กะเพราก็จะใบประมาณนี้นะคะ ก็กะว่าจะ สาง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สางดอกใบกะเพราทิ้งนะคะ เพื่อที่จะให้มันเหลือแต่ ให้มันทอดยอดขึ้นมาใหม่อีก ต้นนี้ก็จะเป็นต้นปีที่2เข้าปีที่3แล้วค่ะ อันนี้ก็ใส่นะคะ จากที่เคยออกดอกสลัดดอก แล้วก็กลายเหลือแต่ใบ ยอดใบก็กำลังออก นะคะ แต่ต้นนี้สีก็จะจัดคล้ายๆกัน ต้นที่อยู่ใต้ต้นมะกรูด เป็นโคนใหญ่ ถังใหญ่ แต่ว่า ดอกสีดอกจะ อ่อนกว่า นะคะ สีดอกจะอ่อนกว่า กวักมรกตค่ะ แม่กับยายหนิง กับน้าหนิงค่ะ น้องสะใภ้แม่ ก็จะย้ายเข้า มาอยู่ในกระถางนี้ ความสูงก็แค่2คืบค่ะ ประมาณ2คืบจากโคนถึงใบ ไม่เคยออกดอก แล้วก็ความสูงของกระถางนี่ก็ประมาณคืบหนึ่ง แต่จริงๆแล้วก็คือเขาเอาต้นไม้ตรงเนี้ยมาใส่ เพื่อความเชื่อ ว่ามันเป็น ไม้ที่จะให้นำโชค แล้วก็ถ้าออกดอก ก็จะ เรียกว่าถูกหวย ด้วยความที่เขาชอบซื้อหวย ก็กะว่าจะให้ ได้ถูกหวยค่ะ โรยเธอด้วยกบบินแล้วทั้งคู่นะคะ วันนี้วันที่2 สิงหาคม 2565 ค่ะ นี่ก็มะเขือพวง มะเขือพวงเป็น ต้นที่ดกค่ะ ตอนที่เขาเกิดใหม่ เขาโตขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรยับยั้งเขาได้ ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่ ความชื้นก็ตลอด แล้วก็จะโยน เศษอาหารที่เหลือจากน้ำล้างจานนะคะ มาอยู่ใกล้ๆแถวนี้ แล้วเขาก็จะโตแล้วให้ เรียกว่าให้ลูกเยอะ ให้กิ่งที่สมบูรณ์นะคะ เหมือนกับเขามีน้ำตลอด ก็ถูกฟันลงแล้วก็กลายเป็นยอดที่2แล้วค่ะ ก็คือยอดที่2ก็คือยอดแรกก็เขาโผล่มายอดนี้ก็คือเป็นยอดที่2หลังจากที่เขาถูกฟันลง อันนี้ก็เรียกว่าคล้ายๆกับตระกูลเดียวกันกับต้นบอน นะคะ แต่เรียกว่าก้านทูนค่ะ อันนี้คือท้องถิ่นที่อื่นก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ก็คือจะเอาใบ อ่อนๆตรงเนี้ยลักษณะใบอ่อนแบบเนี้ยก็คือ เคยกินค่ะ แต่ตัวเองไม่ชอบเพราะตัวเองกินเผือกแล้วมันคัน กินอันนี้มันก็จะรู้สึกเคยกินแล้วก็จะคันอ่ะ จะกลัวว่ามันจะคันนะคะ ก็ไม่ค่อยได้กินแต่ แม่แต่ คน ท้องถิ่นเนาะเคยกินแกงบอนเคยกินแบบแกงก้านทูน เขาก็ทำเป็นเขาก็จะกล้ากิน แล้วก็ มีแค่ต้นเดียวค่ะ ตอนนี้มีต้นเดียว แม่เป็นคนเอามาปลูกไว้ค่ะ นี่ค่ะสำคัญสุด ไม่รู้ว่าเป็นพระเอก หรือนางเอกนะคะ ฟ้าทลายโจร ก็อันนี้เพิ่งเกิดต้นตอแรกนะคะ ต้นตอดั้งเดิม ต้นตอดั้งเดิมไม่ใช่ ตายแล้วแล้วก็ ถูกฟันลงไม่ใช่นะคะ ก็คือ เขาโตจากเม็ดของเขาค่ะ เม็ดของเขาก็คือออกจากดอกตรงนี้เลยนะคะ ออกจากดอกมันนี่เลย พอโตขึ้นมาได้ที่ต้นก็จะลักษณะใบจะเล็กแล้วก็เลี้ยวขึ้นแล้วก็ยืดขึ้น แล้วสุดท้ายก็มีดอก นะคะ สุดท้ายก็มีดอก ต้น อะไรเนี่ย พระเอกโควิดเนี่ย นี่ค่ะใบเล็กเดียว อ๋อฟ้าทลายโจรลืมชื่อ นี่ค่ะ ใบเดิมที่เคยใหญ่ แล้วพอเริ่มโตใกล้จะออกดอก มันก็จะยืด แล้วก็จะเป็นก้านดอก ใบก็จะเล็กลงเยอะเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ยอดใบจะยิ่งโตยิ่งเล็กค่ะ ยิ่งสูงขึ้น ยิ่งสูงขึ้นใบก็จะยิ่งเล็กลง เล็กลง นี่ค่ะ จะไม่เหมือนใบโหระพา ใบโหระพา ใบกะเพรา ใบจะสม่ำเสมอ หรือไม่ก็ใบใหญ่กว่า ถ้าช่วงที่ดินอุดมสมบูรณ์นะคะ มียอดมะขามด้วยค่ะ เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ที่กินพืชพันธุ์ ที่มีรสชาติเปรี้ยว แทน น้ำส้มสายชู แทนมะนาว อ๋อ จริงๆแล้วน้ำส้มสายชูสิเนาะ ผลิตมาทีหลังหลังจากที่ พืช ที่ให้รสเปรี้ยวแบบนี้ เขาเรียกว่าไม่สะดวกใช้ ไม่ทันกิน แล้วก็ประชากรเพิ่มมากขึ้น จึงมีการผลิต น้ำส้มสายชูแทนมะนาว น้ำส้มสายชูแทนมะปราง ตะลิงปิง อะไรอีกล่ะ ที่มันให้รสเปรี้ยว มะขาม ภาคใต้เขาเรียกว่ามะอะไรไม่รู้เปรี้ยวปี๊ดที่ใส่แกงส้มอ่ะ ชื่ออะไรวะ ก็จะปิดคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ความผิดหวัง การต่อสู้ แล้วก็การเจริญงอกงามค่ะ คำว่าพืชไม่โกหก เดี๋ยวก็จะได้เจอค่ะ อีก1หรือไม่เกิน2อาทิตย์นะคะ แม้กระทั่งสวนฝรั่งของคุณแร่ที่ชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ คลิปนี้นำเสนอโดยคุณวิลาสินีประกัน ณ บ้านเลขที่ 36/6 หมู่ 3 ตำบลตันเดี่ยว อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ คู่ใจไปไหนไปกัน น้องแอดถาดค่ะ น้องฟ้า ความสดใสเราต้องเป็นคนสร้างนะคะ เราต้องเป็นคนสร้างความสดใสด้วยตัวของเราเอง ความสดใสที่เกิดจากในใจ เกิดจากความหวัง มันจะมีพลังของมันเองโดยธรรมชาตินะคะ กบบินลงดินแล้ว สวัสดีค่ะ